ไทยกับจีนนี่มีความสัมพันธ์กันมาตั้ง51 ปีเด้ ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ไปเป็นประธานครับใน การประชาสัมพันธ์เทศกาลตรุษจีนประเทศไทยปี 2569 อยู่ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาล โดยมีนายจาง เจี้ยนเว่ยแม่นบ่ครับเพิ่นเป็นทูตจีนประจำประเทศไทย แล้วก็มีผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมงาน แบบพร้อมเพรียง ครับโดยเฉพาะททท.ครับสถานทูตจีนประจำประเทศไทย มีการนำการแสดงเชิดสิงโต มาร่วมในการประชาสัมพันธ์นำเด้ให้มันคึกคักแล้วก็มอบม้ามงคลปีนี้ปีม้าครับมอบม้ามงคลให้กับท่านนายกในโอกาสพิเศษ ที่เฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนในประเทศไทยปีนี้ครับ ตรุษจีนนี่ก็ต้องสีแดงเนาะเป็นสีของงานตรุษจีนโดยตรงเลย ครับปีนี้ก็จะแดงกันสนั่นล่ะครับว่ากันไปในโอกาสเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี่ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ครับททท.บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้นว่าสถานทูตจีนประจำประเทศไทย สำนักงาน กรุงเทพเขตสัมพันธวงศ์ศูนย์การค้าสยามพารากอน จัดงานเทศกาลตรุษจีน ประเทศไทยปี 2569 Amazing Thailand Happy Chinese New Year 2026 ว่าซั่น ครับอยู่กรุงเทพจัดขึ้นแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยโดยกำหนดจัดกิจกรรม2พื้นที่ครับ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมการตกแต่งประดับไฟครับตรุษจีนก็ต้องมีสีสันเนาะมีการประดับไฟร่วมฉลองความสุขส่งต่อความรุ่งเรืองภายใต้แนวคิดอย่างนี้ Light the Fortune Share the Future ตั้งชื่อดีแท้อยู่ถนนเยาวราชบริเวณวงเวียนโอเดียน ถึงแยกเฉลิมบุรี7 กุมภาฮอด1 มีนาเด้อครับงานเริ่ม7 กุมภาฮอด1 มีนา ครับ ก็ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาฮอด5 ทุ่ม ครับประดับไฟสีสันโอ้โหเบิ่งแล้วเจริญหูเจริญตาครับก็ช่วงแลงๆตัวเปิดไฟมันยังสิเห็นหงเนาะก็ยามเว้นไปเปิดนี่มันก็บ่แม่นแนวครับช่วง6 โมงแลงก็มืดๆแน่แล้วล่ะครับพบค่ำฮอด5 ทุ่มพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับไปร่วมเฉลิมฉลอง งานเทศกาลตรุษจีนและงานที่2ก็คืองานเทศกาลตรุษจีน ประเทศไทยประจำปี 2569 นี่ครับก็เริ่มวันที่14ฮอด18 กุมภาพันธ์อยู่ศูนย์การค้าสยามพารากอน เริ่มตั้งแต่16 นาฬิกาฮอด4 ทุ่มครับ นอกจากนี้ยังมีงานอีกมากมายหลายหม่องครับเป็นต้นว่างาน Amazing Thailand Chinese New Year 2026 อยู่หาดใหญ่ก็เริ่ม17ฮอด20 กุมภาพันธ์บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ครับภายใต้แนวคิดอย่างนี้ กลอรี่อย่างนี้ ออฟหาดใหญ่ โอ้ อ่านยากครับ เอาไปเที่ยวเด้อครับ ไผใกล้หม่องใดก็ไป เพราะว่าไทยจีนก็ส่ำพี่น้องกัน คบค้าสมาคมกันมาครับ เป็นระยะเวลายาวนาน ก็จะมีการนำเสนอเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมของจีนที่เป็นสากล อยู่เหนือกาลเวลามาจัดแสดงในรูปแบบศิลปะสมัยใหม่ครับ นอกจากนี้แล้วครับ ทาง ททท. ก็ยังสนับสนุนการจัดงานเทศกาลตรุษจีนครับ ในจังหวัดที่มีความโดดเด่นในการสืบทอดวัฒนธรรม การจัดเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่มาแบบยาวนาน ก็ได้แก่ประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ อันนี้ชื่อเสียงโด่งดังครับนี่ ก็ช่วงวันที่ 10 ถึง 21 กุมภา แล้วก็งานตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ 18 ปี มังกรสวรรค์ ณ อุทยานมังกรสวรรค์ จังหวัดสุพรรณบุรี งานกะ 2 มื้อ 17 18 กุมภาพันธ์ เชิญชวนพี่น้องไปเที่ยว บ่จำเป็นต้องเป็นลูกเจ๊กลูกจีนนะครับ คนไทยก็ไปเที่ยวได้ ไปเบิ่งแสงสีเสียง ไปเบิ่งความยิ่งใหญ่ของไทยจีน ที่จะมาจัดงานร่วมกัน